พว. Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.1 เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ
แหล่งเรียนรู้ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปพบกับอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้ที่น่าสนใจ เกี่ยวกับวิทยาการคอมพิวเตอร์ นั่นก็คือเว็บไซต์ code.org ค่ะ ซึ่งเว็บไซต์นี้จะมีบทเรียนให้เลือกศึกษามากมาย เมื่อเพื่อนๆเปิดหน้าเว็บขึ้นมา จะแสดงหน้าเว็บดังนี้เลยค่ะ และเมื่อเลือกที่เมนูรายการหลักสูตร จะมีหลักสูตรให้เลือกศึกษามากมายเลยค่ะ เรามาลองฝึกเขียนโปรแกรมลากเส้นกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อนๆ ปฏิบัติตามขั้นตอนได้ดังนี้ค่ะ เริ่มจากเปิดเว็บไซต์ code.org ขึ้นมานะคะ แล้วเลือกภาษาที่ใช้ จากนั้นเพื่อนๆ คลิกเมาส์เลือกหัวข้อนักเรียน และคลิกเมาส์เลือกคอร์ส1นะคะ คลิกเมาส์เลือกบทเรียนลำดับที่ 8 ศิลปิน การจัดลำดับ แล้วคลิกเมาส์เลือกข้อ 1 นะคะ โปรแกรมจะปรากฏออกมาดังภาพ โจทย์ต้องการให้วาดเท้าคนด้วยเส้นหนึ่งเส้น โดยการคลิกเมาส์ ลากบล็อกคำสั่ง พาศิลปินมุ่งไปทางทิศตะวันออก มาวางต่อจากบล็อกคำสั่งเมื่อเรียกใช้งาน บนพื้นที่ทำงานจำนวน 1 บล็อก เพื่อเขียนโปรแกรมให้ศิลปินวาดภาพส่วนที่ขาดไป มาเริ่มกันเลยค่ะ เพื่อนๆคลิกเมาส์ที่ปุ่มเริ่ม แล้วดูการทำงาน จะพบว่าศิลปินลากเส้นมาครบดังภาพแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ งั้นเราไปต่อที่โปรแกรมเปลี่ยนรูปร่างกันเลยค่ะ เริ่มจากคลิกเมาส์เลือกคอร์ส1เหมือนเดิมนะคะ และไปที่บทเรียนลำดับที่ 16 PlayLab สร้างเรื่อง แล้วคลิกเมาส์เลือกข้อ 5 ดังภาพ โปรแกรมจะปรากฏออกมาแบบนี้เลย ต่อไปเรามาทำให้ปลาหมึกยิ้มกันดีกว่าค่ะ โดยคลิกเมาส์ลากบล็อกคำสั่งชุดอารมณ์ มาวางต่อจากบล็อกคำสั่งเมื่อเรียกใช้งาน จากนั้นคลิกสัญลักษณ์ใบหน้าเพื่อกำหนดอารมณ์ของตัวละคร เหมือนเดิมเลยค่ะ คลิกเมาส์ที่ปุ่มเริ่ม แล้วดูการทำงาน จะพบว่าปลาหมึกของเราเปลี่ยนใบหน้าเป็นหน้ายิ้มแล้วค่ะ สนุกกันไหมคะเพื่อนๆ และโปรแกรมสุดท้ายที่เราจะมาทดลองกันในวันนี้ก็คือ โปรแกรมย้ายตัวละครค่ะ ซึ่งโปรแกรมจะอยู่ในคอร์ส 2 นะคะ เพื่อนๆ คลิกเมาส์เลือกคอร์ส 2 กันเลยค่ะ และเลือกบทเรียนลำดับที่ 3 เขาวงกต การจัดลำดับ แล้วเลือกข้อ 1 นะคะ โปรแกรมจะแสดงเกมเขาวงกตออกมา ครั้งนี้พวกเรามาช่วยตัวละครสีแดงจับตัวละครสีเขียวกันนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลย จากโปรแกรมจะเห็นว่าเพื่อนๆต้องทำให้ตัวละครสีแดงเดินไปข้างหน้า2 ครั้ง โดยการลากบล็อกคำสั่งไปข้างหน้า มาวางต่อจากบล็อกคำสั่ง เมื่อเรียกใช้งานจำนวน2บล็อกค่ะ แล้วยังไงต่อนะ ถูกต้องค่ะ คลิกเมาส์เลือกปุ่มเริ่ม ก็จะพบว่าตัวละครเคลื่อนที่ไปข้างหน้า 2 ครั้งนะคะ เมื่อโปรแกรมทำงานจบจะพบหน้าจอคอมพิวเตอร์แบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆ คลิกเมาส์ที่ปุ่มแสดงโค้ด เพื่อดูคำสั่งโปรแกรมที่เราเขียนควบคุมตัวละคร ซึ่งมีคำสั่งทั้งหมด 2 บรรทัดนั่นเองค่ะ เพื่อนๆ สามารถฝึกเขียนโปรแกรมแล้วศึกษาโค้ดที่เกิดขึ้นในคอร์สถัดไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปฝึกเขียนโปรแกรมต่อก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ